Speed brake เอ้ย air brake มั้งอันนี้
แอร์เบรก
อันนี้น่าจะเป็น flap ของ flap เวลา
หลายอย่างพี่น้องโอ้โหอย่างเลย
ปุ่มควบคุมเยอะแยะ
คิดว่าเนี่ยเหมือนระบบเครื่องเสียง <laughs> นี่เครื่องเสียงแบบ ปรับไปปรับมา
นี่อยู่ข้างบนอีกเด้นี่
โอ้สุดยอด
เครื่องรุ่นเก่าๆมันจะบิน
ก็ได้ตัวแล้วนะครับพี่น้อง
ถ่ายคู่เครื่องบิน สาม สอง
ไปเก็บวะ
อ่า
หนึ่งสองมาหมุนต่อไป
ห่วย
เป็นแสงวะ
คนมันดำเนาะ
เหี้ย
บางน้อยต้องออกไปอีก
หนึ่งสองสาม
เนี่ยปักขี้คานี่แหละนี่ที่คนบอกบ่หน่อยนี่เป็นขี้คาไทย เออมาเป็นขี้คาไทยมาเป็นทาสรับใช้มือนี่นี่ปักขี้คาจะขึ้นเครื่องบินนี่นี่คือตัวเครื่องบินนี่คือเครื่องบินนะครับ
อุ้ย
เครื่องบินประเทศไทยเมืองไทยนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่บักขี้ขาก็มีปัญญาขึ้นเครื่องบินอยู่ นะครับพี่น้องมื้อนี้
ไผแล้วว่าเจ้ากี่ขาเดี๋ยวนี้ฮะไผว่ากี่ขา
ฮะ เอาบักมนุษย์ทำมาแล้วบักมนุษย์ทำมามาดูถูกข่อยว่าข่อยมาเป็นขี้ขาไทยมาเป็นทาสคนไทย
บอกโอ้ แน่นบ่ เออ
มื้อนี้บักขี้ขาสิขึ้นเครื่องบินให้เบิ่ง
ครับครับครับ
เออมีปัญญาบ่มีปัญญาบ่
โอ้ยลุงเราบ่มีหรอกเราคือส่วนเราเลยพุ่นแหละ
นี่ มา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 บ่ดูไทยเนี่ยจนหลายเพิ่นสิว่าบ่หน่อยขึ้นขี้ตัวเนี่ย
ไปไปไป ไปไปโอ้
บ่หน่อยสิขึ้นอีหลีขึ้นจริงๆนะครับ
ขึ้นทางนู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 ้น
ทางไหน
ขึ้นทางไหนฝั่งนั้น
ตอนนี้ซื้อตั๋วมาแล้ว โอ้ขึ้นทางพุ่นขึ้นทางพุ่นลงทางพี่โอ้
ขึ้นขึ้นฝั่งนั้นฝั่งนั้น
ขอโทษขอโทษครับพอดีว่าขึ้นเครื่องบินครั้งแรกนะครับมันก็เลยแบบ
ไปไปหนุ่มเล่า
เออเอออาอานะครับ
เครื่องบินครับพี่น้องเนาะ
นะครับขออภัยด้วยครับบ่หน่อยตื่นเต้นครับบ่ พี่น้องขออภัย
ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกครับผมเนาะโอ้ยตื่น้เต้น
นะครับ โอ ครับผม
อ๋อทางนั้น
นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายแล้ว
ใช่ไหมใช่ไหม
ครับนะเดี๋ยวไปถ่ายกัน
ยังนี่คุณเขียนว่ายังนี่
ไปขึ้นก่อนเดี๋ยว
ทางขึ้น
ถ่ายเห็นเครื่อง
อ๋อ
โอ้เครื่องบินพี่น้องไปไปเอาหน่อยเดินก่อนเด้อเปิดก่อน
ว้าว บันไดเป็นบันไดเหล็กเนี่ย ว้าครับ
โอ้ขึ้นเครื่องบินนะครับพี่น้องเนาะ
ขึ้นแล้วนะครับ bye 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 bye
บายบายเลย
ไปป้าแล้วไปป้าแล้ว
มาด้วยจะไปต่างประเทศเลย
กลับประเทศแล้วกลับประเทศแล้ว กลับบ้านกลับประเทศไปแล้ว
อะไรครับ
ข้างในเบา
ข้างในเบาๆเลยเขาหน่อย
อย่าว่าลังอะไรเด้ออย่าว่าลังได้ข้างในเด้อ
พี่น้อง นี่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 ตั๋วเครื่องบินนี่เห็นบ่นี่ นี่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 ครับ
อ๋อ แต่
ตอนนี้ก็ขึ้นมาเครื่องบินเลยเนาะครับพี่น้อง มาหนุตอนนี้มันกำลังดื่มเนาะ
อุ้ยนี่ครับดื่มกาแฟน้ำกันนะพี่น้อง
เย็นๆเนาะขึ้นมาในนี่เนาะ เหมือนเครื่องบินใส่ได้ได้ครับพี่น้องเนาะ
เนี่ยมันมันคือมันคือในนั่ง
เหมือนเครื่องบินแท้เลย
มันคือได้ขึ้นแต่ว่า ขึ้นมานั่งส้ม เครื่องบินนะครับ
อ๋อ
นี่ทุกคน
อันนี้เป็นพื้นบ่บ่เออบ่ฮู้ว่าเป็นพื้นแท้หรือว่าเป็นพื้นไม้
โอ้ เนาะ หมายกับพื้นเทศแล้วเนาะว่า
แบบว่าไม้เพิ่นเอามาติดใส่นะ
บ่มีใหม่แล้วแต่เครื่องบินทุกอย่างเลยเนาะ ทุกอย่างเป็นเครื่องบินเบิดแต่ว่าเพิ่นดีไซน์ใหม่ เนี่ยอย่างอย่างเก้าอี้เพิ่นอาจจะดีไซน์ใหม่
ครับ
ๆมีโทรศัพท์ด้วยโอ้โหข้างๆอ่ะดู
อ๋อเอียง
อ๋อ
ปิดปิดสัญญาณแล้วบ่บ่น้อยขึ้นว่าเครื่องบินปิดสัญญาณเนาะ
ฮะ
ขึ้นว่าเครื่องบินปิดสัญญาณโทรศัพท์เหรอ
ไอ้ตรงนี้ที่ปักของตรงนี้โทรศัพท์
อ๋อโทรศัพท์เวลาฉุกเฉินตอน
ข้างในเนี่ย
อ๋อ
อันนี้อันนี้ด้านนอก
ทำไมเย็นจัง
ไม่เอ
เย็นเลยเย็นเจี๊ยบเลย
โอ้เสียดายอยากขึ้นลำนั้นแน่
ในตัวเนาะ
อยากขึ้นลำนั้นแน่นะครับผมแล้วไปอยากขึ้นลำนี้ลำนี้ของไทยแลนด์เนี่ยนี่ไทยแลนด์เนี่ยครับผม
โอ้ลายเสร็จ
นี่ครับ โอ้ครับผมซับซ้อนมากเลย
ใช่ซับซ้อน
มันไม่ใช่ใบพัดง่ายๆนะ
โอ้ ปีกเครื่องบินครับ
รถกาแฟพี่น้องเรื่องนี้
โอ้ป้าพี่น้องเอ้ย รถทหารเต็มเลย
รถเนี่ยไม่ไม่น่าปลดไม่น่าทิ้งเลยมันยังดีๆอยู่เลย
ถ้าเอาไปทำเป็นรถ อะไรนะขนอะไร
เออ
ขนกาแฟขนอะไรที่บ้านนะ
ซื้อเอาเขาจะขายไม่อยู่นี่
ไม่แน่มันคงจะหลายตังค์
คือคนมันมาทำดีครับ
เขาสะสมไว้อยู่แล้ว
ไม่เยอะเลยนะ
อืม
นี่นะ
เอาไปค้นมันค้นกาแฟเนี่ยโอ้ยคักเลยนี่ ไปทำอยู่ไร่กาแฟนี่โอ้
สุดยอดเลย
สวยแล้ว
เออหาซื้อไปเลยดิหนู
ข้างหลังมัน ไม่
ซื้อบ่
ซื้ออะไรซื้อเมื่อได้ไปขายอยู่บ้าน
เขาขายให้บ่
โอ้ยราคาไม่ได้ซื้อ
โอ้โหตอนนี้ก็ลอดเข้ามาแล้วพี่น้องกองเครื่องบิน
เดี๋ยวว่าเสียเล็กก็ว่าเสียเล็กเด้อ เด็กเด็กดีนะเนี่ย เด็กดีใคร
พี่น้องปีกเครื่องบิน
เป็นเด็กดี
มันจะไม่กลม มันจะไม่กลมมันจะเป็นแบน
พี่น้องอยู่มันจะกลับเนาะ
ตู้เดียบ นี่ทุกคนเนาะครับจะจากลาไปแล้วพี่น้องเลยนะครับมือนี้
จากลาแล้วครับ
เครื่องบินก็ได้ขึ้นแล้วนะครับ เครื่องบินรบ นะครับเครื่องบินบ่มีพี่น้อง
ไป พี่น้องเลย คือใหญ่คือ เนาะเข้าไม่ได้เหรอ เข้าไปบ่ได้เนาะครับพี่น้องมัน
ครับพี่น้องเลยนะครับมือนี้ เครื่องบินก็ได้ขึ้นแล้วครับพี่น้อง เราจะได้ชมนะครับคลิปต่อไปเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนเอ้ยคุณ ทางขึ้นเขาพี่น้อง มึงอ้าวประเทศไทยครับผมทุกคน น่าเที่ยวแบบนี้นะครับผมมาสิ่งเดียวเนี่ยครับพี่น้อง มีการเดินทางเนาะสำหรับต้นๆนะครับ นี่ครับโอ้ทางอยู่ป่าอยู่เขานะครับพี่น้องเนาะ
ขนาดว่าทางไปป่าพี่น้องเนาะ วัดเขาชีจันทร์วันนี้ได้จะมุ่งหน้าไป
ทางไปป่าพี่น้องป่างามใจงามมาพี่น้องเอ้ยออนซ่อนดีๆ
สีเขียวตลอดทางเลยครับ
โอ้นะครับ เนียบเลยครับ ทางขึ้นภูขึ้นเขาพี่น้อง งามอีดีอีดอครับ นี่ทุกคนปะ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  ยอด นี่เห็นบ่เอิร์ก ทางปุ๊บบ่เอิร์กเลยนี่ ตืดตืดตืดนี่ ทางแกงของนอนเนี่ย
ขนาดทางขึ้นเขายังมีแกง่วงนอนพี่น้อง
ว้าย เพื่อจะนอนรับดิ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย เขาชีจันทร์
นี่ครับผมเดี๋ยวจะขึ้นบัสนะครับทุกคนเนาะ
โอ้เย็นสบายมากพี่น้องเนาะพอมาแต่มันเป็นป่า
นี่ทุกคนเลย
บรรยากาศน่าจะแม่นฝนจะตกเลยบรรยากาศ
อ๋อยอมรับยอมรับถนนเมืองไทยพี่น้องต่างจังหวัดเบิ่งเอาเด้อลุงเด้อ นี่ ให้ลุง บ้านมาเอิกมาเบิ่งเด้อครับ เรามักบอกว่าถ่ายแต่ถนนกรุงเทพแล้ววะ มาถ่ายแหน่ต่างจังหวัดว่าซั่นเป็นจังไดต่างจังหวัด นี่แหละครับผมเนาะต่างจังหวัดของจริงเด้อครับ นี่พี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอดครับต่างจังหวัดของจริงของแท้ จังหวัดชลบุรีนะครับผม อ๋อทางขึ้นเขาขึ้นป่าพี่น้องมีแต่ป่าแต่เขาทางก็มาดีกันแล้วก็รอดครับ คุณ สุดยอดสุดยอดสุดยอด
โอ้ขนาดนี้เลยบ่เนาะทางขึ้นเขาประเทศไทยนี่พี่น้อง
มีแต่ป่าแต่เขาพี่น้อง
ผมน่าไม่อยากเชื่อเลย
มีแต่ป่าแต่เขา แต่ว่าเส้นทาง หาหมองเป็นหลุมเป็นบ่อบ่มีนะครับ โอ้โหทุกคน อ๋อทางลงเขาว่ะนี่พี่น้องลงเขาลงเขาลงเขา พี่ โอ้
โอ้ เป็นหยังอะนะครับพี่น้องเนาะทางข้างนะพวกเป็นคล้ายๆแบบ
ยังก็ไม่มี
คือเมืองคือหยังนี่เนาะ
คฤหาสน์อยู่ว้า
ไปโต
มีสวนน้ำด้วย
เป็นรีสอร์ทเหรอพี่หรือว่าอย่างไรหรือว่าบ้านคน
เป็น รีสอร์ทแล้วก็สวนน้ำอันนี้ร้านอาหารซิลเวอร์เลค
เซเว่นเล็ก
มีแต่ภูแต่เขาพี่น้องธรรมศาสตร์สดๆเลยครับพี่น้องเอ๋ยป้าโตโตโต นี่คือป่าคือเขาอีดีเด้อครับพี่น้องเอ๋ย เห็นแบบนี้กินหอดฟังเล่าครับพี่น้อง โอ้นี่เหรอ นี่ว่าครับที่มีรูปพระพุทธรูปนะ
แมนครับ
โอ้พี่น้องครับทางขึ้นภูขึ้นเขาเพิ่นทุกคน
ใช่ๆ เขาสีจันทร์ครับพี่น้องเนาะโอ้ถือว่า
ป้าทางดีดีดีกระดอกกระเดี่ย
เขาชีจันทร์ครับ
พี่น้อง นี่ครับมาเห็นทางหน้าเราเป็น นี่ครับ พระพุทธรูปนะครับนี่ อ๋อทุกคน
โอ้
สุดยอดสุดยอด เอาไอ้โอมาถ่ายตอนนั้นแมันวะ
เออแม่น
เปลี่ยนมาถ่ายกับไอ้ดิ ไอ้ไก่ นี่ทุกคนเลย ทางขึ้นเขามาเบิ้งพี่น้องอ๋อทุกคนพุดพุดพุด นี่ อ๋องามแท้งามบางามแท้งามบาพี่น้อง สมโพพี่น้องเอ้ยจังมาคนมาเที่ยวหลายนะครับ นี่ ทางขึ้นเขาเมืองไทยทุกคน
ทัวร์ก็มาทัวร์มาลงเนาะ
ทุกคน อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนพี่น้อง อ่าเอาแบบที่การท่องเที่ยวคือเกินขนาดพี่น้องว่าว่า มีหลายๆอย่างสวยงามนะครับทุกคน แต่การเดินทางสะดวกครับ เดินทางแบบ สะดวกสบายแห้งนะครับผมผมมี เป็นบวกเป็นหนองเป็นต้มนะครับทุกคนเอ๋ย เนี่ยครับมอเตอร์ไซค์มากอะ หอดจึกด้วยครับ โอ้วัดเขาดีจัง
ขอบผมเนาะ
ดูรถไทยเนี่ยขึ้นไหม
อ๋อลอง
ทายตอนนั้น ก็ไปไกล
เขาชีจันทร์
เข้าทางขึ้นเขาไอ้โบก
เออก็
นี่เรามาถ่ายอยู่
ทะลุ
ก็ไปไกล กูเราว่า กูคิดว่าแม่นมาแถวนี้
สร้างได้ยังไงครับ ทำเป็นรูปพระใส่
ขับรถผ่านไปตรงนี้
อ๋อคนทาง
ปาทุกคนอลังการเลยนะ อลังการงานสร้าง
เครื่องเป็น
สุดยอดเลยครับที่นี่
จะสร้างเห็นเนาะ
โหนานเหมือนกันนะครับ
แกะสลักอยู่ในภูเขาเลย ย้อมสีอะ
เหมือนเขาบาดบาดแล้วก็เอาสีไป
ใช้เลเซอร์ยิงตอนนี้อ่ะ
พุทธรูป
เขาชีจันทร์
ย่างย่างขึ้นมานี่
จะจะเดินหรือว่าจะอะไร จะเดินป่ะหรือว่าจะขับรถไปข้างหน้า
ขึ้นแม่ครับเลย
ขับรถไปข้างหน้าก็ได้ แล้วเราแวะไปเที่ยว
เดินขึ้นจะได้วิวได้ดีกว่า
อยู่กับที่ห้อง
ไอ้เราว่าไอ้เราว่าเขาแป๊บเดียวเพราะว่า
หรือว่าไกลอ่ะ
เดี๋ยวไปทางนู้นไม่ทัน
บ่ทันครับ
อ๋อ โอ้ครับพี่น้องเนาะตอนนี้กำลังมาถึงวัดเขาชีจันทร์เดี๋ยวไปเบิ่งกัน
ไปสู้แน่ถ่ายคลิป
ชมแล้ว
ไม่ให้เข้าไง
อ๋อ รู้ผ่าน อ่าพี่น้อง นี่ทุกคน เนี่ยของแท้ครับทุกคนเลย งาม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 
เราไม่ได้แวะสิพี่ ไม่ได้แวะ
กลับรถ
โอ้ตอนแรกจะได้ปั่นจักรยานนะ
รถเข้าไม่ได้ครับเดี๋ยว
ใช่
อ่าแปด
อะไรครับ
ไม่เหรอพี่ส่งให้ยังไง ที่ว่าจะไหนว่าจะไหน